เจ็ดลองฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ โอ้โห เป็นไง เดินหอบหอบเดินหอบหอบ
ขอบด้วย
ถ้าพี่ชอบคลิปผมอะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้าไม่มีกำลังใจจากพวกพี่ก็คงไม่มีคลิปดีๆให้พวกพี่ได้ชมต่อไป อย่าลืมนะเว้ย กดดิ รออะไร กดดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้ครับผม
ผมนนท์ยิ้มหวานเซลล์ร้านเฮียตี๋จัดให้ครับ
วันวันนี้เราต้องเบานิดนึง รีวิวนอกสถานที่แล้วพี่ดูดูนู่นเนี่ยดูนู่นเนี่ยยังไม่ทันจะเบิ้ลเลยนะแม่งรอแล้วนะแม่งรอเตรียมรอแม่งเตรียมหิ้วแล้วแม่งเตรียมหิ้วแล้ว
อย่าไปกลัว
โอ้โหเล่นแบบผวาเลย
ผวา
เออผวาโอ้โหสักพักเดียวแม่งมาจอดเลยนี่แค่เอารถออกมาในเนี้ยนี่แค่เอารถออกมาในเนี้ยแต่ไม่ต้องห่วงรถแม่งถูกกฎหมาย
อย่าไปกลัว ใช่
รถถูกกฎหมายอยู่แล้วมีเล่มครบหน้าสิบแปดปกติ
ใช่ กลัวใช่แล้ว
นะครับวันนี้รีวิวอะไรคุณนนท์
เรารีวิว Suzuki gsxr พัน
โอ้โห
จี เอส เอ็กซ์อาร์
ห้าพัน
พัน ตัวนี้เป็นตัว L สี่
อ่ะ L สี่
ใช่
ตัวปีคศ
สองพันสิบสี่จดแต่ตัวนี้จดใช้ปี
สองพันสิบสี่
สองพันสิบห้า นะ
อ๋อจดใช้สองพันสิบห้าแล้ว
และ และซึ่งถ้าพูดถึงเท้าความเนี่ย
อ่ะเราเราตีความได้ไหม
ที่เขาได้ ที่เขาได้ฉายา
อ่ะ
คันนี้เนี่ยมันได้ฉายาว่า
อ่ะ
โลมาซิ่ง
อ๋อโลมาซิ่ง
อ่าโลมาซิ่ง
ไม่ใช่เจ้าโลมาน้อยแล้ว
ไม่ไม่ใช่เจ้าโลมาน้อยเป็นโลมาซิ่งโลมาซิ่ง
ไม่ใช่โลมาน้อยโลโลมาซิ่ง ไอตัวโฉมเนี้ยมีมาตั้งแต่ปี
อ่าโลมาซิ่ง
สองพันเก้า
อ่ะ
สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบห้า
ใช่เป็นโฉมนี้เลยโฉมนี้เลยคือโฉมตูดบานๆอย่างเงี้ย
อ่า เอ้ย สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบหก สิ
สิบหกสิบหกสิบหก
สิบหกสิบหก พอเริ่มจากเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นเนี่ยจะเริ่มเป็นโฉมใหม่
อ่าเป็นตูดเรียวแล้วเป็นตูดเรียวหน้าก็จะเป็นทรงหยดน้ำแล้วเป็นโลมาน้อย
อันน่ะ อันน่ะ ใช่ ใช่
เป็นโลมาน้อย
ตัวนี้เนี่ยของแต่งเนี่ยเริ่มที่ชิ้นแรกเลยดีกว่าพี่
ทำไมเสียงเบาๆกันนะกลัวอะไรกัน
อ่ะ เออ ดูดิโอ้โหดูดูดูนี่นี่นี่
ชิ้นแรกเลย Zero Gravity
นี่ นี่นี่เพียบเลยดูดูกล้องกล้องหันไปดูโอ้โหเป็นไงรอรวบกูแล้ว
อ่ะ
<laughs> อ่ะ
เริ่มไปที่ชิว ชิวหน้าแต่งเลย
อ่ะ
Zero Gravity
อ่ะ
จริงๆแล้วชิว Zero Gravity เนี่ย
อ่ะ
เท้าความนะ จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์เนี่ยผมเป็นคนคิดนะ
ใช่เหรอ
ใช่ ผม
คือเป็นคนคิดเลย
เอ่อ ใช่ ทำมาจากประ ประเทศ ตอนนั้นสั่งผลิตมาจากประเทศอิตาลี
อิตาลีเลย
อิตาลี พลา พลาสติกเนี่ย เกล็ดเม็ดพลาสติกเนี่ย
อ่ะ
ผมได้มาจากประเทศ อ่า เยอรมนี
โอ้โหมาจากหลายประเทศมาก
แต่สุดท้ายผมก็เอามาผลิตที่ไทย
อ่าผลิตที่ไทย <laughs> สุดท้ายมาจบที่ไทยสุดท้ายมาจบที่ไทยอ้าว
ใช่ อ่ะ ก็
อุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยหลายรายการเลยคันนี้ผมคุณนนท์นะครับไม่ว่าจะเป็นบังโคลนหน้าคาร์บอน
ใช่ คาร์บอน
นะครับผมโอ้โหปั๊มนี่เป็นเป็นโบ้มาแล้วนี่ครอบอ่าครอบเฟรมนะครับคาร์บอนครอบถังคาร์บอนบังโคลนหลังคาร์บอน
ครอบเฟรมคาร์บอน เรา
ท้ายคาร์บอน
อ่ะ เราอย่าเพิ่งมอง มองผ่านครอบถังคาร์บอนเนี่ยจริงๆนะผมก็เป็นคนผลิตขึ้นมา
อืม อ่ะผลิตขึ้นมาอีกแล้ว
ผมเป็นคนคิดแบบขึ้นมา จริงๆเนี่ย
โอ้โห
ซี ดับเบิลยู
อ่ะ
หรือที่เขาเรียกว่า Giver Wolf Racing
อ่ะ อ่ะ
อ่า ตัวนี้เนี่ย ชื่อเนี้ย จริงๆแล้ว C เนี่ย
อ่ะมาจาก มาจาก
อ่ะผมว่าผมให้พี่ทายว่ามาจากไหน
ไม่รู้หรอกแต่มึงทำหลายอย่างมึงน่ารวยมากเลยนนท์ <laughs> น่ารวยมากเลย
ช่างแม่งเลย
เออช่างมัน
รีวิวรถต่อ
ช่างมันอ่ารีวิวต่อเลยมาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งไม่ว่าเป็นการ์ดแฮนด์นะครับการ์ดแฮนด์มาแล้วนะครับแล้วก็ท่อ
ท่อ
slip-on
ไทเทเนียมไดโว
ไดดิว daivo นะครับ
อ่า
ข้างหลังเป็นด้วงนิกเกิลนะครับ
โดนิเกิลสายถัก
พร้อมอ่าสายถักปลดไวนะครับตัวนี้ปลดไวไหมไม่ใช่ปลดไว
ปลดไว้พี่เอ้ยไม่ไม่ใช่ปลดไว้ตัวนี้เป็นใช่ใช่
ไม่ใช่ปลดไวเป็นเอิญเป็นเอิญสายเอิญชุดเอิญนะครับ
สวยนะ
แล้วก็ไล่น็อตนะครับ
สีไทเทเนียม
ไล่น็อตสีไทเทนะครับผม
ว่ารถสวยเงาฉ่ำวาวเลยนะ
รถสวย เงามากเลย
ไม่มีรอยล้มเลยอ่ะ
อ่าไม่มีรอยนะครับรอยล้ม
และเป็นชุดชุดสีเดิมด้วยนะพี่
ชุดสีเดิมโรงงานนะครับ
ชุดสีเดิมด้วย
บางทรงบางโซ่เป็นคาร์บอนหมดนะครับโซ่สเตอร์ใช้ได้เลยเหลือๆนะครับยางนะครับสายฟ้านะครับ
ไดโบไดโบซูเปอร์คอซ่า
เพียบ เหลือเพียบ
อืม
เอ้า โอ้โหนี่ข้างบนเป็นไอ้นี่นี่ ทีดับเบิลยู
ก็
เอ็ม
ใช่เป็นของที
ก้านทีดับเบิลยู เอ็มนะครับก้าน
บี เอ็ม
ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับลองมาดูโอ้นี่ใส่ไฟโปรเจคเตอร์ด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ไฟโปรเจคเตอร์สิพี่ใช่ใช่
น่าจะใช่นะเป็นหลอดโปรเจคเตอร์
น่าจะเป็นหลอดหลอดหลอดสีขาวหลอดไฟ
นะครับ
แอล อี ดี
อ่า แอล อี ดี เรามาดูไมค์เจ้าคันนี้นะครับไมค์เจ้าคันนี้อยู่ที่หกสิบหกองศา
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อนี่ครับหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับหมื่นเจ็ดลองฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ
อันนี้มันเป็นองศา อ่า
โอ้โหเป็นไงเดินหอบๆเดินหอบๆ
ออกด้วย โคตรเล้าอะ
ผมบอกเลยผมบอกเลยเดี๋ยวมันเตรียมอุ้มผมแน่
เล้าไหมเล้าไหม เล้าใจมาก
เป็นไง
เล้าใจมาก
โอ้โหเสียงขนาดนี้
นี่นี่ตลาดเขาขายกันอยู่เท่าไหร่นะพี่ถ้าเป็น L L สี่
โอ้โห
จากสองพันสิบห้า
น่าจะราคาสูงนะเกินสามนะน่าจะเกินสามนะ
มันก็ มันก็น่าจะมีสามกว่านะ
ใช่ใช่น่าจะมีสาม
ที่ที่เห็นมามันก็น่าจะมี สาม สามสองสามสาม
สามสองสามสามสองสามเก้าอะไรเงี้ย
อ่ามัน
สามสามเก้า
มันต้องเห็นนะ
ใช่ต้องมีอยู่แล้ว แล้วนี่กุญแจกุญแจนี่ครบเลยนะสองดอก
แต่ โอ้โหสองดอกด้วยเหรอ
กุญแจสองดอกครบ
โอ้โห
เรียกว่า
กระจกอะไรก็ครบเลยนะ
อ่าครบหมด
หายากมากเลยนะ
สภาพเนี้ยผมบอกเลยหนึ่งในร้อยโอ้ข้างหน้านี่เป็นโปโบนี่นะไล่โปโบมาเนี่ยข้างหน้าน็อตโปโบเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่ข้างหน้าไล่น็อตโปโบมา
โอ้โหแม่ เครื่องก็ไม่มีถลอกสวิงอาร์มก็สวย
ครับ สวยครอบคงครอบเครื่องเป็นคาร์บอนหมดนะครับ
พัก พักเท้าก็มีกระจกก็มี
ใช่ครบหมด
ราคาราคา
คือเอาง่ายๆคันนี้มันมันพร้อมซิ่งแล้วมันพร้อมซิ่งเลย
สติกเกอร์ก็สติกเกอร์เดิมโรงงาน
มันพร้อมซิ่งเลย เดิมโรงงานครับเนี่ย ลงรูปไปเนี่ยจะอ่าเป็นแลกเกอร์เคลือบไปเลย นะฮะจุดสี
เปิดแล้วแบบ
สติ๊กเกอร์
เปิดแล้วแบบ
เอาเปิดราคา
เราๆเลยไหม
อ่าราคาเล้าๆไปเฮียบอก
สองเก้าเก้าไป
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าพันบาท
ใช่
มีที่ไหน
ปีคศสิบสี่แต่จดใช้ปีสิบห้านะ
ใช่
อันนี้ จี เอส เอ็กซ์นะครับผม
มีที่ไหนราคาแบบนี้
ใช่
และมีที่ไหนของขนาดนี้
สภาพสวยขนาดนี้ ใช่สภาพสวยนะครับคงเดิม
มีที่ไหน มีที่นี่ที่เดียวไง
อืม มีที่นี่ที่เดียวป้าย
มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
ป้ายแวนนี่เนี่ยยังอยู่ครบเลยเนี่ย
เอ้าเฮ้ยลูกพี่เราโดนอะไรวะนะ
อ้าวใครอุ้มไปแล้วน่ะลูกพี่เราโดนอุ้มไปแล้วน่ะ <laughs> อ้าวสนใจนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ หก สอง แปด สาม ห้า สอง เจ็ด สี่ สองนะครับจากเรานกจัดไปและคุณนนท์ยิ้มหวาน
ครับผม ใคร ครับผมใครอยากจะทักมาซื้อรถ
อ่า
ก็โทรมาได้ขายมาขายรถ
อ่า
ก็สามารถติดต่อมาได้เลย
ทักมาได้ แล้วก็เบอร์ของเฮียเนี่ยจะเป็นเบอร์ไลน์นะครับเป็นเบอร์เดียวกันเลยไลน์เบอร์เนี่ยโทรสามารถโทรติดต่อเฮียได้ตลอดแต่ว่าหลังเที่ยงคืนไปแล้วพยายามอย่าโทรนะครับผมเฮียจะนอนมั่งให้ให้แกพักผ่อนมั่งนะครับวันวัน
รับ ใช่ ครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กมอเตอร์ไซค์เล็กร้อยร้อยยี่ห้าร้อยห้าสิบอะไรก็สามารถ
อ่า ใช่
turn ได้หมดเลย
turn ได้หมด turn ได้หมด
รับทุกรุ่น
เรา อ่าจบทุกคันดันทุกเคสตามสโลแกนของเรานะครับ
ครับ
แม่ค้าขายลูกชิ้นปิ้งยังออกได้เลยคิดง่ายๆเอาง่ายๆนะครับ
ผมลืมบอกไป
ครับผม
คันนี้ออกรถศูนย์บาท
ออกรถศูนย์บาทด้วยคันนี้ออกรถศูนย์บาทรีบเลย
รีบเลยนะครับ
รีบเลย
บ๊ายบาย
ถ้าไม่เห็นแน่นอนคือโดนแล้ววันนี้ เก็บ
<laughs>